สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 29 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสุทธิชัยให้ชื่อว่า 2024 หรือว่า 2567 นะครับปีมังกรทองหรือมังกรพ่นพิษแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับใกล้สิ้นปี 2023 ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยกำลังมองไปที่ปี 2024 หรือว่าปี 2567 มองด้วยความ ไม่แน่ใจครับว่าปีหน้าเนี่ย จะเป็นปีมังกรทองหรือว่ามังกรพ่นไฟ หรือว่ามังกรอาละวาดฟาดหางกันแน่นะครับ เอาเฉพาะในเวทีระหว่างประเทศก็มีจุดที่จะพร้อมปะทุซึ่งอาจจะกลายเป็นสงครามแล้วก็บานปลายได้หลายๆจุดเลยทีเดียว บางคนเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าสงครามเย็นรอบสอง แต่บางคนก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3นะครับ และสงครามคราวหน้าเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่แปลกและก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างน่าหวาดหวั่นยิ่งหนัก เพราะ จะไม่มีเฉพาะมิติทางการทหารเท่านั้นนะครับ แต่จะมีปัจจัยหรือว่ามิติทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย จะเป็นตัวแปรที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนและก็ร้อนแรงเกินกว่าที่คาดเอาไว้และก็น่ากลัวด้วย เมื่อวันก่อนผมมีโอกาสแลกเปลี่ยนกับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการโลกเปลี่ยนสี ผมตั้งหัวข้อว่าปีหน้าจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง โดยมองจากมิติหลายๆมิติด้วยกันนะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยนะครับหลายๆประเด็นด้วยกันอย่างเช่นประเด็นเกี่ยวกับสงครามยูเครนเนี่ยมีความเชื่อว่าโอกาสมันจะบานปลายนำไปสู่สงครามมหาประลัยขึ้นมาถ้าเกิดว่าตะวันตกยังพร้อมที่จะสนับสนุนอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนนะครับ ถ้าความขัดแย้งทะเลแดงขยายตัวลงสู่อ่าวเปอร์เซีย มันจะไปกระทบกับเศรษฐกิจของโลกแล้วก็พลังงานอย่างหนักเลยปัญหาระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยหนึ่งแน่นอนล่ะครับความขัดแย้งกับจีนเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายจากปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าสงครามการค้ารอบใหม่สู่น่านน้ำทะเลจีนใต้กับฟิลิปปินส์กับไต้หวัน แล้วก็กระทบกับเอเชียอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ หรืออย่างปัญหาในพม่าความขัดแย้งอาจจะขยายตัวถ้าเกิดรัฐบาลทหารเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วก็จะไปกระทบกับไทยและก็จีนอย่างหนักเลยเพราะว่าเราเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับพม่านะครับ ส่วนของเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าเกิดว่าคิมจองอึนของเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธเพิ่มและก็หนักขึ้นอย่างที่เห็นมาตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับ ปัญหาในเอเชียตะวันออกมันจะขยายตัวแล้วก็บานปลายหนักกว่าเดิมแน่นอน ส่วนเรื่องเศรษฐกิจก็น่ากังวลไม่ใช่น้อยครับ ปัญหา NPL ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนเนี่ยกำลังจะลุกลาม แล้วก็ลากเอาเศรษฐกิจจีนที่มีผลทำให้จีนเนี่ยต้องลดอัตราการเจริญเติบโต แล้วก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจของจีนและการท่องเที่ยวลดลงตามไปด้วยนะครับ การเดินทางออกนอกประเทศก็ลดลงไปอีก แล้วกำลังซื้อก็จะแย่ลงไปอีกนะครับ เรื่องของจีนกับอินเดีย ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อ่อนไหว ไม่มีความแน่นอนว่าสองยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียเนี่ยจะร่วมมือกันได้มากน้อยขนาดไหน สำหรับอินเดียแล้วเนี่ย ข่าวดีไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องความสัมพันธ์กับจีน เพราะว่าอยู่ในระดับที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในด้านการค้าขายระหว่างกัน เพราะว่าขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับ อินเดียก็เลยหันมาเดินตามนโยบายของอเมริกามากขึ้นพอสมควรเพื่อที่จะคานอำนาจของจีนเอาไว้ ส่วน จีนกับเวียดนาม เราก็ได้เห็นภาพในเชิงบวกมากขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแหละครับระหว่างจีนกับเวียดนามที่ว่านี้ สีเจิ้นผิงเพิ่งจะไปเยี่ยมเยียนผู้นำเวียดนามและก็ลงนามใน MOU ทั้งหมด 35 ฉบับด้วยกัน ซึ่งมีผลที่น่าเชื่อได้ว่า เดี๋ยวจะมีการลงทุนจากจีนไปลงทุนในเวียดนาม และจะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ จีน กับรัสเซียและก็อาหรับในเชิงของมิติด้านความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีความใกล้ชิดกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่คือขั้วอำนาจใหม่ที่จะมาสร้างอำนาจต่อรองกับทางตะวันตกเพิ่มขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องระหว่าง จีนกับอเมริกา อีกไม่เกิน 3-5 ปีข้างหน้านี้แหละครับขนาดเศรษฐกิจของจีนและก็ความเจริญของจีนเนี่ยจะ เทียบเท่าหรือว่าแซงอเมริกาไปก็ได้ ซึ่งหมายความว่าความเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกในอเมริกาเนี่ยจะค่อยๆน้อยลงจะมีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้น อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่โลกที่มีพระเอกคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นโลกสองขั้วซึ่งแปลมาจาก Unipolar World หรือว่า Multipolar World ก็ได้ ในทวีปเอเชียเรา ปีหน้าอาจจะได้เห็นจุดเริ่มต้นที่เรามองว่าเอเชียเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมในทุกๆด้านนะครับ มิติใหม่ที่ว่านี้เนี่ยคือความขัดแย้งกับอเมริกาจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิม ส่วนของไทยเราอีกด้านหนึ่ง อันนี้เกี่ยวกับไทยโดยตรง คือการค้าการลงทุนกับจีนในอาเซียนซึ่งมีมากที่สุด จะทำให้จีนเนี่ยมีอิทธิพลในอาเซียนเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าจีนจะเข้ามามีบทบาท ในแง่ความสัมพันธ์ในระดับภูมิภาคมากขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยก็จะมีโอกาสที่จะกลายเป็นสะพานแห่งการคมนาคมและการค้าการลงทุนที่สำคัญของจีนในการเข้าสู่อาเซียน ถ้าหากว่าเราวางยุทธศาสตร์และก็แผนปฏิบัติอย่างถูกต้องแม่นยำและก็จริงจังนะครับ อีกด้านหนึ่งครับจะมีคนจีนซึ่งมีทั้งจีนดีและก็จีนเทาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมากขึ้น มากกว่าทุกวันนี้อีกมากมายมหาศาลเลยนะครับแล้วจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ของไทยเราในทางบวกก็ใช่และทางลบก็ใช่เช่นเดียวกัน รัฐบาลไทยต้องมาวางแผนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงให้รัดกุมที่สุดนะครับเพื่อลดการขาดทุนหรือไม่ก็ล้มละลายของธุรกิจไทยให้มากที่สุดด้วยนะครับ การคบค้าสมาคมกับจีนเนี่ยจะมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบ ในวงกว้างกว้างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆไทยต้องมาคิดระบบในการป้องกันในระยะยาวคิดกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับต้องไม่ปล่อยให้ปัญหาเนี่ยบานปลายจนแก้ไขไม่ได้การเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะเป็นขั้วอำนาจเก่าหรือขั้วอำนาจใหม่คนไทยทุกคนต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนของภาพใหญ่ระดับโลก ระดับภูมิภาค และก็ของประเทศไทยที่จะต้องเตรียมการตั้งรับกับสถานการณ์ที่พอจะมองเห็นจากวันนี้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงนั้นยังมีความเป็นไปได้ที่โลกจะเข้าสู่ภาวะผันผวนปรวนแปรที่คาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่อาจจะชะงักงันเพราะความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆหรืออาจจะเกิดโรคระบาดร้ายแรงแบบเดียวกับโควิด -19 หรืออาจจะหนักมากกว่านั้นหรืออาจจะเกิดภัยธรรมชาติที่หนักหน่วงรุนแรงซึ่งมาตรการที่มีอยู่ในระดับโลกเนี่ยอาจจะรับมือไม่ไหว ทั้งหมดเนี่ยสรุปได้ว่าเราจะต้องเตรียมการตั้งรับความไม่แน่นอนที่ไม่มีใครคาดคะเนล่วงหน้าได้นะครับ บทเรียนอันเจ็บปวดจากกรณีโควิด -19 เนี่ยสอนให้เรารู้ว่าถึงคราววิกฤตจริงๆเนี่ย เราต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นแหละครับ นโยบายที่เรียกว่าตัวใครตัวมันเนี่ยยังใช้ได้ในทุกวิกฤตระดับภูมิภาคและก็ในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ